เอาสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน อันนี้ก็ นี่หัวจ่ายน้ำมันไปแล้ว อันนี้ซื้อมาใช้เองนะครับ แต่ว่า ไปไปมามาก็มาอยู่กับเราแล้ว สงสัยจะต้องได้ไปซื้อไอ้ตัวน้อยๆมาใส่ นี่ก็เอาขึ้นรถครับ ขึ้นรถ เอาเชือกมามัดยัง
มาแต่เช้าเลยบ่ครับ ออกไปตีสองแล้วออกมาตีสอง
อันนี้เขาออกมาตั้งแต่ตี 2ว่าไง หัวจ่ายเราก็นี่ขายออก นี่พอดีเขาสนใจก็ขายไป ได้อะไรมามัดบ่
ได้ไหมครับ
มัดให้มันดี ไอ้ฝาครอบมันก็มัดไว้ด้วยเผื่อลมมันตี ต้องมัดให้แน่น อยู่จังหวัดอะไรนะ
อุดรครับ
อุดร โอ้ คนอุดร ไอ้แถวนี่มันที่มันไม่มีโฉนดเลย มันใส่เปิดปั๊มบ่ได้ เมื่อวานก็ไปขออนุญาตที่ อบต. อบต. ก็ว่า คุณทำธุรกิจอะไรถึงมาจำเป็นต้องเปิดปั๊มเอง ไอ้เราบอกว่ารถผมมันเยอะ ผมเลยว่าจะซื้อมาน้ำมันมาใช้เอง มีการเปรียบเทียบเราอีก ไอ้เจ้านั้นรถเยอะว่าไม่เห็นเขาอยากใส่ อ้าว แล้วจะไปเปรียบเทียบทำไม เนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยอีกทีหนึ่ง
เหลือหลายเนี่ย
เราขออนุญาตไปขอใบอนุญาต มีการเปรียบเทียบเรากับคนอื่นว่า
ของ
อย่างงู้นอย่างงี้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเข้าไปแน่นอนครับ ศูนย์ อบต. เดี๋ยวเจอกันครับ
มาเขียนไว้อยู่นะ บอกว่าอยู่ในใบตัดกาหน้าไปเที่ยวไปส่งเพิ่นน่ะ
อันนี้ก็เลยขายหัวจ่ายออกไปก่อน ครับนี่ตัวนี้
ว่าอยู่
มาถึงก็ลูกชายเขาล้างแล้วก็โพสต์
ในใบตัดกาหน้า
พอดีนี่ทางอุดรครับอุดรเขา เห็นเขาก็สนใจตกลงราคากันได้
ไปช่องหน้าช่องกลาง
น้ำมาให้พี่กิน
ก็ ปล่อยไปครับ
นี่ไง
ก็ปล่อยออก
มันช่องมันเหมือนช่องหนึ่งนามันอยู่ช่องเป้าอยู่ช่องไหนเนี่ยเป้าอยู่ช่องนา แม่นเลยอยู่ช่องนาน่ะ
เดี๋ยวคอยดูว่าเราจะไปเอามาอีกชุดหนึ่งนะครับ
พูดแล้วพูดละ พูดละเหลืออยู่600แผ่นหมด
นี่
โอ้เหลือ
ส่วนชุดนี้ก็ปล่อยออกไปแล้วครับนี่
เหลืออยู่850
ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ก็สายไปเสียแล้วครับนี่ขึ้นรถเรียบร้อย
ไอ้ 850
95เหลืออยู่1,740
เออ
มาเตลดอนครับนี่ลุกมาไกลอยู่
รถเครื่องมาทำงานแล้วไม่เหม็นหรอก
ก็
เอารถไปจอดลงไปจอดที่อื่นไอ้คิดมันเกะกะที่ทำจะทำนู่นทำนี่จะทำอะไรมัน
พันเจ็ดสี่สิบบ่
เดี๋ยววิธีตั้งค่าอะไรเดี๋ยวผมส่งให้ในไลน์
ได้ใส่ไรอยู่
เราตั้งอะไร
ต้องหา มาตรงนี้ เออเดี๋ยวบอก ผู้ส่งให้
นี่ครับ
มีพวกกุญแจไว้ตั้ง
ตอนแรกก็ว่าจะนี่ตั้งไว้ตรงนี้นะครับ จะตั้ง ถังน้ำมันไว้ตรงนี้แล้วก็รถ เราเข้าออกก็จะเข้ามาเติมตรงนี้ได้ นี่มันจะมีที่ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตรงนี้ เพราะว่าข้างล่างมันจะเกะกะทางเขา เนี่ยผมก็วางแผนว่าจะวางไว้ตรงนี้ ทีนี้ไปขอใบอนุญาตนะครับขออนุญาต ของอบต.นะครับ ไปยื่นขออนุญาตอบต.ทีนี้สถานที่ตรงนี้ นะครับ มันไม่มีโฉนด นะครับ แต่ที่ตรงนี้เป็นนส.3เลยแต่ว่าเจ้าของเดิม ยัง ไม่ไปแกไปสู้อะไรไปขอไอ้โฉนดเขา แต่มันขอไม่ได้ เพราะว่าเขตตรงนี้เป็นเขต ที่ไม่มีใครไม่มีเอกสารสิทธิ์ทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้ นี่ก็เลยทำอะไรยากไปหมดเลยครับนี่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นี่ อันนี้ก็จะไป ทำอะไรก็ยังยากอยู่เพราะว่าเขตตรงนี้มันเป็น ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ ทีนี้ก็ไปขออนุญาตอบต.ว่าไงครับนี่พนักงานอบต.เขาบอกว่า เราต้องมีโฉนดหรือว่ามีอะไร ไอ้ถามว่ามีโฉนดมีอะไรผมไม่เครียดเท่าไหร่นะ แต่ว่าเขามาพูดว่า ทำไมเรา จำเป็นต้องมาลง น้ำมันเองมาทำ น้ำมันเองอะไรเองคุณมีรถ กี่คัน เนี่ยถามมาเหมือนดูถูกผมเลยเนี่ย แล้วก็เปรียบเทียบผมไปหา ไอ้เจ้าหนึ่งนะครับ เจ้านั้นเขา เพิ่งเล่นรถ2 ปีปีเดียว แต่เขา เป็นลูกฝรั่งเขาก็เลยซื้อรถปีเดียวเขาก็ซื้อ บึ้ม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 มาอยู่ประมาณ 5-6 คันแต่ดูรถผมน่ะ รถผมน่ะถ้าเอามาจอดอยู่เนี่ย เต็มลานนะผมจะบอกให้ เนี่ยเครื่องจักรผมนี่ แล้วคุณ เอาผมไปเปรียบเทียบเขาเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมก็จะเข้าไปคุย อีกครั้งหนึ่ง นะครับ เขาบอกว่าเขาไม่ ขนาดเจ้านั้นเขามีรถเยอะแยะเขายังไม่คิดที่จะทำ ทำไมเราถึงคิดที่จะทำนี่เอาผมไปเปรียบเทียบ นี่ให้ลูกชายไปนะครับเมื่อวานให้ลูกชายกับลูกสะใภ้ไป แต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะเข้าไป คุยให้รู้ว่ารายละเอียดเป็นยังไงแน่ นะครับแต่ถ้ามา ถามเอาผมไปเปรียบเทียบงั้นเดี๋ยวผม ต้องคุยกันหน่อยครับ นี่ใครที่พอที่จะรู้หรือว่าในข้อกฎหมายอะไรตรงนี้ ช่วยแนะนำหน่อยแต่ผมก็ถามหลายเจ้าแล้วนะ ถามพวกทีมงานที่เขาเอาซื้อมาใช้กันเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่เห็นมีอะไรก็ไปขออนุญาต อยู่กับอบต.เขาก็ออกให้เพราะว่าเราใช้ในธุรกิจส่วนตัว นะครับธุรกิจส่วนตัว ออกใบ อนุญาตหรือใบรับรองอะไรของเขาให้ไป นี่เราไปสอบถามก็ได้คำตอบมาอย่างนั้น แต่ก็เลยวันนี้ผมก็จะเข้าไปเองนะครับ จะเข้าไปดูว่า มันเป็นยังไง มันได้หรือไม่ได้ แต่ถังน้ำมันผมก็ซื้อมาแล้ว แต่หัวจ่ายนี่ผมก็ขายออกไปนะครับ เพราะว่าถ้าได้ราคาผมก็ขายออก อันนี้ก็ไม่ได้ตกลงมัดจำอะไรกันนะครับ แต่ว่าคุยกันแบบใจวัดใจ แต่ตอนนี้เขามาเขาก็บอกว่าเขานัดวันอังคาร วันนี้ก็วันอังคารก็มาแต่เช้าเลยครับ นี่พอดีก็ บอกว่าป๋าขอค่าน้ำมันสัก1,000ผมก็เอาโอเคจัดให้ไป เราก็ไม่ใช่ เราก็ดูแล้วก็เราขอกันมาเราก็กล้าให้กล้าขอกล้าให้เนาะ ก็แบ่งกันไปใช้ไป เดี๋ยวเราก็ไปหาใหม่ไป เพราะว่าเราก็ยังไม่ด่วนใช้ แต่เขาก็ไปเปิดปั๊มนะครับ ไปเปิดเป็นปั๊มน้ำมัน เอาส่วนคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ